ไปที่จังหวัดอุทัยธานีที่นั่นเขาประกาศขายบ้าน
เออ
มันไม่ใช่โควิดบุกนะคะคุณสุวิทย์
อา ครับใครอะ
แมลงบุกเป็นล้านล้านตัวเลยใช่มาอีกแล้วไอ้แมลงกระเบื้องค่ะเป็นแมลงปีกแข็งที่จังหวัดอุทัยธานีเจ้าของบ้านคุณยายสงวนบอกโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่อยู่ได้ไหมเนี่ยมันเยอะเหลือเกินมาทุกปีเลยเนี่ยพี่อุทัยนะคะลูกสาวอยู่บ้านเดียวกันบอกว่าฉันนอนชั้นล่างชั้นล่างมันก็ไม่อยู่เต็มไปหมดจนไม่มีที่นอนเข่าหัวเข่าหูบินเต็มไปหมดเลยบอกให้เทศบาลเขามาช่วยกำจัดเทศบาลก็ดีจริงค่ะเทศบาลเขาบางแกรกมาช่วยกำจัดไปเอายาฆ่าแมลงมาพ่นพ่นพ่นปรากฏว่า
โอ้หน้าฝนนี่ครับ อุ๊ย มาอีกแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ครับ อืม อ๋อ ครับ เออ เป็นยังไงอะครับ?
มันก็นอนตายโชยอย่างนั้นนะคะและไอ้ตัวใหม่มันก็มันอยู่บนศพของเพื่อนที่ตายกลายเป็นว่าเยอะแยะเข้าไปใหญ่อีก
เออ เออ ครับ เออ ๆ ๆ
ไม่หวัดไม่ไหวเก็บข้าวเก็บของประกาศขายบ้านแล้วค่ะ
หนีเหรอ? อ๋อครับ
อยู่ไม่ไหวขายมันซะเลย หนึ่งแสนสองหมื่น บาทใครจะมารื้อ
อืม
เอาบ้านเอาไปเลยนะคะขายที่บ้านป่าเลาตำบลบางเขาแกรกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะเพราะว่าสู้มันไม่ไหวอ่ะ
อ๋อครับ
ปีหนึ่งมาสามเดือนสามเดือนกว่าจะได้อยู่อย่างอยู่เย็นเป็นสุขจริงๆน่ะ
เออ
ไม่กี่เดือนเองเนี่ยเผาแล้วแช่งแล้วด่าแล้ว
เออครับ
ก็ไม่ไป แล้วออกลูกออกหลานเยอะมากเลยเนี่ยค่ะเป็นฝุ่นๆเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ
โอ้โฮ เออ เออ นะ โควิดก็กลัวอยู่แล้ว มีแมลงมายุ่งอีกนะ โอ้
อืมอยู่ไม่ได้อ่ะ
ยชีวิตเนี่ยอยู่ยากจริง นี่นะ
<laughs> กินก็ไม่ได้
เดี๋ยวจะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง